สวัสดีครับ คอกแดนดอกบัวครับวันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ วันนี้ก็อยู่กับแม่ไพลินนะครับ เป็น ลายเสือหลังอานนะครับ ไพลินนี้อายุสามเดือนสามปีเศษนะครับก็จ่ายลูกมาแล้วสองคอกนะครับ ตอนนี้ก็พักท้องอยู่ครับ พักท้องอยู่เป็นแม่พันธุ์ลายเสือหลังอานนะครับที่ มีรูปร่างนะครับ สรีระสมส่วน นะครับ ลายสวยงามนะครับหาง ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่ มีรูปร่างที่ ที่ที่ที่ใช้ได้นะครับมี สรีระนะครับ ที่ใช้ได้เลย นะครับไพลิน ก็หลายๆคนก็เป็นแฟนคลับไพลินนะครับมาตั้งแต่ ไพลินตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับตอนตอนที่ นำแม่ไพลินเข้ามานะครับก็ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับทำให้ผมหลงรัก นะครับลายเสือหลังอาน นะครับหลังอานตัวนี้เป็นเป็นลายเสือตัวแรกนะครับที่ที่รับมาอยู่ด้วย นะครับ ก็ ลักษณะของเขาก็คือคล้ายๆไม่คล้ายแหละครับคือเหมือนนะครับไทยหลังอานทุกอย่าง นะครับมีอาน อาน นะครับ มีลายเหมือนเสือนะครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาของคำว่า ลายเสือหลังอานนะครับแต่ว่าลายเสือหลังอานนี้ไม่ได้อยู่ในทะเบียน ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสมาคมนะครับก็คือ อมองว่ายังไม่ใช่สีที่ได้รับการจดทะเบียนนะครับการจดทะเบียนจริงๆนั้นมีอยู่ สีสี นะครับนั่นก็คือสีแดงสีสวาด นะครับ กลีบบัวและก็สีดำ นะครับมีสีสี ส่วน ลายเสือนี้นะครับก็ คนที่เลี้ยงเพราะชื่นชอบหลงไหลแล้วก็คือชอบใครชอบชอบใครชอบมันนะครับพูดตรงๆคนที่ชอบก็ชอบคนที่ไม่ชอบ ก็ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับก็ เหมือนแฟนแหละครับ ถ้าชอบแฟนคนเดียวกันก็เกิดเรื่องนะครับ <laughs> นะครับ นี่แม่ไพลินนะครับตอนนี้ก็ พักท้องอยู่นะครับคงอีกไม่นานครับคงได้ มีทายาท นะครับได้ ให้ได้ชื่นชมกันนะครับ เช่นเดิมครับวันนี้นอกจากมาทำความรู้จักกับ สุนัข นะครับ วันนี้ก็จะนำสาระนะครับมา ให้กับทุกท่านได้ รู้จักกันนะครับนำสาระดีๆนะครับ การเลือก สุนัข นะครับไทยหลังอาน นะครับสิ่งหนึ่งเลยคือที่ต้องดูเลยครับคือเรื่อง โรคประจำสายพันธุ์หรือที่เรารู้กันนั่นคือขนคุดนะครับขนคุดมีอยู่สองตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ขนคุดจะเกิดตามเส้น เส้นกระดูกสันหลังนะครับไปที่หาง นะครับอ่าไพลิน เนี่ยตั้งแต่บริเวณนี้ครับ ยาวลงมานะครับโดยทั่วไป อ่าจะเป็นคือแนวกระดูกสันหลังลงมานะครับแต่จะเป็นอยู่สองจุด นะครับก็คือบริเวณตั้งแต่กระดูกศีรษะลงมาถึง ถึงอานนะครับก็ลองลองคึงคำคำดูนะครับมันจะเป็นก้อน เล็กๆเหมือนกับ เม็ด อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเหมือนเม็ดนุ่นเนี่ยครับ ซึ่งก้อนนี้ก็จะ เจริญคือโตไปตามวัยนะครับ โตไปตามวัย นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่หนึ่งนะครับก็ การที่เลือกก็ก็ต้องตรวจสอบตัวนี้ก่อน นะครับ ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งนี้ครับ โคนหาง หางจะยกขึ้นเราเอามือไปจับเอามือไปกดนะครับมันจะ มีความรู้สึก นะครับว่ามือเราไปผ่านก้อนอะไรสักอย่าง มันเป็นโรคประจำสายพันธุ์นะครับต้องเลือก นะครับในส่วนนี้ต้อง ฟาร์มมันก็ต้องต้องเลือกให้นะครับ หนึ่ง นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือคือฟัน นะครับ เนี่ย ฟันฟันบนกับฟันล่างเนี่ย ต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะครับประมาณนี้ ส่วนมากมันจะ under นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ คือมันมันสบเขาเรียกว่าฟันสบ นะครับก็เลือกนะครับนอกจาก สิ่งนี้น่าจะเลือกเป็นอันดับแรก นะครับสิ่งนี้น่าจะเลือกเป็นอันดับแรกว่ามีลักษณะแบบนี้ไหม นะครับค่อยไปมองกันดูที่ ที่สี นะครับความเข้มของสีอะไรต่างๆลิ้นดำลิ้นดำลิ้นดำหรืออะไร อื่นๆนั้นเป็นองค์ประกอบอื่นนะครับตัวนี้ ถ้าถ้าตัวนี้ไม่ผ่าน นะครับถ้าตัวนี้ไม่ผ่านก็ ไม่ต้องไปเลือกต่อในในใน ในหัวข้ออื่นๆในองค์ประกอบอื่น นะครับแต่ถ้าตัวนี้ผ่านถ้าไม่มีขนคุด นะครับถ้าฟันสบ สวยก็ค่อยไปว่ากันเรื่องอานเรื่องสีเรื่องลิ้นเรื่อง มุมขาเรื่อง สรีระอื่นๆนะครับ นะครับก็ก็เลือกกันนะครับ ส่วนหลายๆคนนะครับที่ นำหมามีตำหนิ อันนี้ก็เห็นใจนะครับ หมามีมีตำหนิบางฟาร์มก็ อาจจะแบ่งไปในราคาถูกๆหรือ อาจจะ ให้ให้ฟรีก็ว่ากันไป นะครับ ในส่วนนั้นนะครับก็แนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ถ้าเลี่ยงได้นะครับ ก็อย่าต่อสาย นะครับก็อย่าต่อสาย จะเป็นการดีที่สุดเพราะว่าการที่เรานำหมามีตำหนิไปต่อสายเอาไปผสมข้ามสายพันธุ์เอาไปผสมกับหมาบ้าน โดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับคือโอเคเราใช้ประโยชน์จากเขาเช่นเอา เขาให้เราฟรีมาหรือ ในเงื่อนไขอื่นๆที่ ประมาณว่าเอาหมามีตำหนิให้ไปก็อย่างว่าครับอำนาจการซื้อของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ นะครับคำแนะนำเลยคือการที่เขาเอาหมาลักษณะนี้ไปเขาจะกำชับอยู่แล้วว่า ทางที่ดีให้ทำหมันนะ เพราะว่า มันเป็นหมามีตำหนิ นะครับพอรับไปแล้วเอาไปจ่ายลูกแล้วก็ลักษณะมีตำหนิพวกนี้มัน บางทีมันโผล่ขึ้นมาเหมือนเหมือนกรรมพันธุ์มันถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ด้วย นะครับก็ทางที่ดีก็คือ ไม่ให้ต่อสาย นะครับไม่ให้ต่อสายนั่นคือเอาไปแล้วก็ทำหมันแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเขาไป นะครับ ของผมไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ คือมามันเป็นโรคประจำสายพันธุ์ นะครับเราต้องสำรวจก่อนว่าก่อนที่จะ ให้ลูกค้าไปนี่ลักษณะต่างๆมีตำหนิพวกนี้ไหมมีไหมนะครับถ้ามี ก็ไม่ให้ไปนะครับก็ ต้อง นำเขามาเข้าสู่กระบวนการก็คืออาจจะไปให้ฟรีอาจจะใครที่เอาไปเฝ้าบ้านที่ไม่มีเงื่อนไขที่สามารถที่จะดูแลได้ นะครับก็ ต้องให้ไป นะครับแต่ก็คือพอให้ไปแล้วบางคนก็ไม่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 ทำตามเงื่อนไขคือที่ที่เราบอกว่า ห้ามต่อสายนะเพราะว่าการที่เราต่อสายนั้น อาจจะทำให้ลักษณะด้อยที่ ลักษณะด้อยต่างๆที่เราที่ผมกล่าวมานะครับมันมันเกิดขึ้นด้วย นะครับ ก็แนะนำเลยครับว่าถ้ามันมีหมามีตำหนิไปก็อย่าต่อสายครับ นะครับบางคนเอาไปผสมเอาไปเลี้ยงแบบบ้านผสมข้ามสายพันธุ์มาก็ มีตำหนิแล้วก็ ออกทะเลไปนะครับไม่คงอยู่ในสภาพของหมาไทยหลังอาน นะครับ อันนี้เป็นข้อคิดนะครับข้อคิด ข้อคิดที่ และก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตรง พอดีให้ท่าพอดี <laughs> ขนคุดจะอยู่บริเวณนี้นะครับตรงเส้นสันหลัง ตั้งแต่หัวกะโหลกตรงนี้นะครับแล้ว แล้วก็บริเวณโคนหางตรงนี้ครับเอามือไปสัมผัสเอามือไปคลึงๆดูจะเห็นจะผ่านมือนะครับแต่ตอนเล็กๆเนี่ย ตอนเล็กๆนี่อ่า ก็เห็นนะครับแต่ว่าก้อนมันจะเล็กแต่พอหมาโตก้อน ก้อนมันก็จะโตขึ้นตามการเติบโตนะครับการรักษามีวิธีเดียวคือการผ่าตัด นะครับ การผ่าตัดก็ถ้าหมอไม่เก่งนะครับก็ไม่หมดนะออกไม่หมดก็เป็นมาอีกแต่ถ้าหมอเก่งนะครับก็ดึงเส้น ขนคุดนี่ออกหมด นะครับ โอเคครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับในเรื่องของ การเลือกหมาไทยหลังไทยหลังอานหรือจะเป็นลายเสือหลังอานนะครับเรื่องของขนคุดเรื่องของฟัน นะครับ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับ หลายๆคนนะครับที่กำลังมองหา ไทยหลังอานอยู่ได้พิจารณานะครับประกอบ นะครับหรือท่านใดมีข้อสงสัยใดๆนะครับก็จะสอบถามนะครับหรือซักถามยินดีครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมคอกแดนดอกบัวครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ